สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ มีรถตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรถ Isuzu Van นะครับผมเป็นรถหายากนะครับผมคันนี้เป็นคัน 4 Wheel นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น isuzu adventure เป็นตัว 2.8 ดีเซลนะครับผมเป็นคัน 4 Wheel นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาคัน 4 Wheel ตัวนี้จะได้เป็นปี 2541 นะครับผมจะเป็นคันปี 41 นะครับ เป็นรถแวนนะครับผมสายครอบครัวนะครับ คัน 4 Wheel ลุยป่านะครับผมใครสนใจนะครับคันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ ยางเป็นยางปี 2015 นะครับ ผมจะพาดูสภาพภายนอกนะครับ สีนะครับผมมีหนามีบางนะครับ คันนี้เคยเคลียร์สีมาแล้วนะครับผมสีมีหนามีบางตามการใช้งานนะครับผมตามสภาพเลยนะครับ ครับ มีรอยชนนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ รอยชนตามการใช้งานเลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับผม ครับภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้มียางอะไหล่ให้นะครับผมครับ มีรอยแตกหักอะไรตามการใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยบุบนะครับผมครับ มีรอยบุบนะครับผม ตามสภาพการใช้งานเลยนะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ รอยแผลประมาณด้านนอกนะครับ ครับผม น็อตฝากระโปรงนะครับผมขยับทำสีมานะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีชนนะครับผม น็อตฝากระโปรงขยับทำสีมาห้องเครื่องยังเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในตัวรถกันก่อนนะครับผม ครับ อันนี้จะเป็นแผงประตูครับฝั่ง คนขับนะครับผมนะครับ แผงประตูนะครับ อันนี้ครับผมดูครับ อันนี้ยังเป็นแผงประตูเดิมๆนะครับ ผมรอยซิลิโคนนะครับ ปฏิปต่อนะครับผม ครับลากยาวเลยนะครับ โอเคครับผมดูครับ ตามซอกตามมุมต่างๆนะครับผม อันนี้ครับดูแล้วนะครับ ยังเป็นน็อตเดิมๆนะครับผม โอเคน็อตยังเป็นน็อตเดิมๆนะครับแผงประตูฝั่งนี้นะครับผม น็อตเดิมๆนะครับ ดูเบาะครับผมดูเบาะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมนี่ เบาะผ้านี้ก็ตามการใช้งานเลยนะครับ มีเบาะผ้าผสมกำมะหยี่นะครับผมคู่กันนะครับ ตรงนี้ครับผม ตัวนี้ไม่มีการชนแน่นอนครับผมไม่มีการชนหนักนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาดูตรงนี้นะครับผม ดูพวงมาลัยครับผม พวงมาลัยตัวนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กให้นะครับผมยังไม่มีแอร์แบ็กให้ ตามคอนโซลนะครับ โอเคคอนโซลสวยงามนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ ผมคอนโซลสวยงามนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 140,000 โลนะครับผม 146,000 โลนะครับ ตัวนี้เครื่องเล่นวิทยุนะครับไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับเป็นมีเสริมแต่งใส่กระจกไฟฟ้านะครับผมนี่กระจกไฟฟ้านะครับเป็นแบบออโต้เลยนะครับผมตัวนี้ครับก็จะเป็นที่เปิด ตัวนี้เป็นเปิดแสงไฟนะครับผมนะครับ เปิดปิดแสงไฟนะครับผมไฟฉุกเฉินนะครับใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำครับผมอันนี้รับประกันหายห่วงได้เลยนะครับตัวแอร์ครับเย็นแน่นอนนะครับ มีที่เสียบนะครับ USB นะครับที่เสียบเตาชาร์จนะครับผม เรามาดูในส่วนของตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับในคัน 4 wheel ครับ ขับ2ขับ4ครับ 4 low 4 high นะครับผมมีครบนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะพามาดูส่วนถัดไปกันเลยนะครับผมที่เปิดฝากระโปรงนะครับเปิดตรงนี้นะครับผม มาดูฝั่งนี้กันครับ นะครับตัวนี้จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับผม กระจกมือหมุนนะครับ ผมดูครับ ตามการใช้งานเลยนะครับสภาพคันนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พวกตามครับเพดานนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับรักษางานได้ดีนะครับเพดานยังโอเคนะครับ ปี41เนี่ยการใช้งานนะครับสภาพนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับผมสงสัยต้องดึงตรงนี้ก่อน ดึงตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ ดันมานะครับผม อันนี้ก็จะดึงยากสักนิดนึงนะครับผมดึงยากสักนิดนึงนะครับ โอเคครับผมยางอะไหล่เรามีให้นะครับผมดอกยางใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบครับ Isuzu 4WD ครับผม ตัวนี้จะเป็น Custom Van นะครับ ท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับผม น็อตมีขยับทำสีมานะครับแก้ไขนะครับผม ครับผม มีแต่งโช้คนะครับผมมีโช้คให้นะครับ สวยงามเลยนะครับผม ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แอร์เนี่ยผมยังไม่ลองดูนะครับผมไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นะครับผม นี่ก็ตามสภาพไปก่อนนะครับผมนะครับเบาะนะครับ ยางอะไหล่อะไร มีให้ครบนะครับผมเครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้านท้ายนะครับผม รถคันนี้ถือว่าหายากจริงนะครับผมใครสนใจครับซื้อไปใช้งานนะครับผม วิธีการเก็บก็ง่ายๆครับผมดันไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม แน่นครับไม่มีปัญหาครับผม โอเคนะครับ ดูส่วนถัดไปนะครับผม นี่ครับ แผงประตูนะครับตามการใช้งานเลยนะครับผม กระจกมือหมุนนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้นะครับผมแผงประตูนะครับตามสภาพเลยนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมไม่มีรอยน่าเกลียดนะครับผม นี่ครับผม เบาะตรงนี้ก็จะมีรอยขาดเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่ครับ สภาพการใช้งานเลยนะครับผม ผมจะพามาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับเบาะครับ นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับภายในตัวรถนะครับผมเดี๋ยวจะเปิด ห้องเครื่องให้ดูกันนะครับผม โอเค นะครับผมเรามาดูฝาโปร่งครับแผงกันความร้อนนะครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่มาให้นะครับผม ไม่ทราบว่าของเดิมเป็นของอะไรนะครับ ผมจะเป็นของเดิมนะครับผมรถคันนี้ก็วิ่งได้แค่140,000 โลนะครับผม140,000 โลนะครับก็สภาพน่าจะเป็นของเดิมนะครับผมดูจากตามการใช้งานแล้วนะครับ แผงกันความร้อนนะครับ เดิมๆครับน็อตฝากระโปรงขยับทำสีมานะครับ ตัวนี้ยังเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับรอยซิลิโคนนะครับประติดประต่อลากยาวนะครับสติกเกอร์เนี่ยของเดิมๆเลยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับผมสติกเกอร์ครับเครื่องปรับอากาศไส้กรองเชื้อเพลิงอะไรนะครับ มีบอกทุกอย่างนะครับข้อควรระวังอะไรนะครับผม ครับอันนี้ยังเป็นฝากระโปรงเดิมๆอยู่นะครับผม ครับผม นี่พวกตามคานนะครับอันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับผมดูจากคานครับผม เรียบตรงนะครับผมคานหน้านะครับ คานซ้ายคานขวานะครับเดิมๆครับตัวพวกเกียร์นะครับแบบเพจหมายเลขเครื่องนะครับผมมีอยู่ครบนะครับคันนี้นะครับ หมายเลขนะครับผมยังมีอยู่ครบนะครับ ผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับห้องเครื่องนะครับผม ดูสภาพห้องเครื่องนะครับนี่จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมปิดแอร์อยู่นะครับผม ตอนนี้ผมเปิดแอร์ดีกว่า ครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้สีเขียวขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้ปิด เดี๋ยวผมจะลองปิดแอร์ก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปิดแอร์กันครับ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคัน isuzu adventure นะครับเป็น Isuzu Van นะครับคัน 4 Wheel นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคากันนะครับ สำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับผมขอตั้งมาอยู่ที่ 110,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 110,000 บาทนะครับ รายละเอียดข้อมูลตัวรถนะครับผมอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมข้อมูลนะครับตัวรถราคานะครับเบอร์โทรผมนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมใครสนใจนะครับผมก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเพียงประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม